สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เรียนออนไลน์กันนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ปัญหาการบวก การลบ เศษส่วน และจำนวนคละ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค15101 ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล โจทย์ปัญหาการบวก การลบ เศษส่วนและจำนวนคละ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์และหาคำตอบโจทย์ปัญหา การบวก การลบ เศษส่วน และจำนวนคละ ทบทวนการบวกและการลบเศษส่วน ข้อ 1 3 ส่วน 5 บวก 1 เศษ 7 ส่วน 12 เราจะต้องทำส่วน 5 กับส่วน 12 ให้เท่ากันก่อน แล้วจึงนำเศษมาบวกกัน ข้อ 2 1 เศษ 1 ส่วน 9 ลบ เศษ 5 ส่วน 6 อันนี้เราก็ต้องทำส่วน 9 และส่วน 6 ให้เท่ากัน แล้วจึงนำตัวเศษมาลบกัน โดยที่มีตัวส่วนยังคงเดิม ข้อ 1 เศษ 3 ส่วน 5 บวก 1 เศษ 7 ส่วน 12 อันนี้เราให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ข้อ 2 1 เศษ 1 ส่วน 9 ลบ เศษ 5 ส่วน 6 เราก็ให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ว่านักเรียนลืมเรื่องการลบไปหรือยังนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและตอบคำถาม ส้มถุงหนึ่งหนัก1 เศษ 1 ส่วน 4 กิโลกรัม ส้มอีกถุงหนึ่งหนัก เศษ 9 ส่วน 10 กิโลกรัม เมื่อนำมาชั่งรวมกันจะหนักกี่กิโลกรัม หาคำตอบได้อย่างไร เพราะเหตุใด หาผลบวกของ1เศษ1ส่วน4กับ เศษ9ส่วน10เพราะเมื่อชั่งน้ำหนัก2ถุง รวมกัน น้ำหนักส้มจะมากขึ้น เขียนประโยคสัญลักษณ์ ได้อย่างไร อันนี้ก็จะได้ว่า1เศษ1ส่วน4บวก เศษ9ส่วน10ได้คำตอบเท่าใด ได้คำตอบ2เศษ3ส่วน20สรุปคำตอบได้อย่างไร เมื่อนำมาชั่งรวมกันจะหนัก2เศษ3ส่วน20กิโลกรัม ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ส้มถุงหนึ่งหนัก1เศษ1ส่วน4กิโลกรัม ซึ่ง1เศษ1ส่วน4กิโลกรัม น้อยกว่า1เศษ1ส่วน2กิโลกรัม และส้มอีกถุงหนึ่ง หนัก เศษ9ส่วน10กิโลกรัม ซึ่ง9ส่วน10กิโลกรัมน้อยกว่า1กิโลกรัม แสดงว่าส้ม2ถุงหนักน้อยกว่า1บวก1เศษ1ส่วน2เท่ากับ2เศษ1ส่วน2กิโลกรัม ดังนั้น2เศษ3ส่วน20เป็นคำตอบที่สมเหตุ สมผล แม่ซื้อพริก ขี้หนู1เศษ3ส่วน8กิโลกรัม ซึ่งมากกว่าพริกชี้ฟ้า3ส่วน15กิโลกรัม แม่ซื้อพริกชี้ฟ้า กี่กิโลกรัม หาคำตอบได้อย่างไร เพราะเหตุใด พริกขี้หนู1เศษ3ส่วน8กิโลกรัม พริกชี้ฟ้า1เศษ3ส่วน8ลบ เศษ3ส่วน5กิโลกรัม 3 ส่วน 5 กิโลกรัม จากภาพปริมาณของพริกชี้ฟ้า 1 เศษ3ส่วน8ลบ เศษ3ส่วน5กิโลกรัม เพราะ ปริมาณพริกขี้หนูมากกว่า ปริมาณพริกชี้ฟ้า เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร 1 เศษ3ส่วน8ลบ เศษ3ส่วน5คำตอบเท่าใด 31 ส่วน 40 สรุปคำตอบได้อย่างไร แม่ซื้อพริกชี้ฟ้า 31 ส่วน 40 กิโลกรัม ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก 1 เศษ3ส่วน8คือ 1 บวกเศษ3ส่วน8ซึ่งเศษ3ส่วน8น้อยกว่าเศษ3ส่วน5แสดงว่า 1 เศษ3ส่วน8ลบเศษ3ส่วน5น้อยกว่า 1 ดังนั้นเศษ31ส่วน40เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล การแก้โจทย์ปัญหาเริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา ดำเนินการแก้ปัญหา และตรวจสอบความถูกต้องหรือความสมเหตุสมผล ข้อ 1 แก้วใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เป็นเวลาเศษ5ส่วน6ชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้านวิชาภาษาอังกฤษอีกเศษ3ส่วน5ชั่วโมง แก้วใช้เวลาทำการบ้านทั้งสองวิชากี่ชั่วโมง อันนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยฝึกวิเคราะห์โจทย์นะคะ ข้อ 2 ป้ามีน้ำเชื่อมเศษ9ส่วน10ของขวด หลังจากใช้น้ำเชื่อมไปแล้ว เหลือน้ำเชื่อมอีกเศษ1ส่วน4ของขวด ป้าใช้น้ำเชื่อมไปเป็นเศษส่วนเท่าใดของขวด อันนี้ก็ให้นักเรียนฝึกวิเคราะห์โจทย์นะคะ สรุปบทเรียน การแก้โจทย์ปัญหา เริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา ดำเนินการแก้ปัญหา และตรวจสอบความถูกต้อง หรือความสมเหตุสมผล ขอขอบพระคุณครูอาภาพร สุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ นักเรียนพอเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนก็เปิดย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวันต่อไป สวัสดีค่ะ